ดินแดนที่ความหลากหลายไม่ใช่แค่ภาพ แต่คือชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสัน วัฒนธรรม และศรัทธา จากยอดเขาหิมาลัยถึงตรอกเล็กในเมืองใหญ่ จากรสชาติอันจัดจ้าน ถึงความงดงามของสถาปัตยกรรม นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่ให้คุณแค่ได้เห็น แต่จะทำให้คุณได้รู้สึกถึงทุกจังหวะของชีวิต ออกเดินทางบนดินแดนที่น่าค้นหาแห่งนี้ไปพร้อมกัน อินเดีย
ที่นี่สวยมากคุณผู้ชม
ที่นี่ที่ไหน
อยู่ที่นิวเดลีคุณผู้ชมไม่อยู่ที่เดลีนะ และนี่คือมีนาคุณผู้ชมเราใช้คำว่ามีนานะครับ ก็คือหอคอย ตรงนี้คือกุตุบมีนาคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นมีนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดียเลยก็ว่าได้เป็นสัญลักษณ์ประกาศความยิ่งใหญ่ของศาสนาอิสลามในเมืองอินเดียต้องเรียนแบบนี้นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วต้นฉบับที่คล้ายๆกันก็อยู่ที่อัฟกานิสถานก็มีคุณผู้ชมครับที่นี่ใช้เวลาสร้างจริงๆนะ75 ปีนะฮะปี
อืมครับ
1199 มาสร้างเสร็จปี 1220 21 ปีใช้เวลาสร้างชุดแรกนะครับชั้นหนึ่งก็ขึ้นเป็น3ชั้นก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเป็น5ชั้นไซส์สกือเนี่ยสูงทั้งหมด200คุณผู้ชม238
โอ้ ครับ
ฟุตเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลาง 14.36 เมตรโดยประมาณแต่ด้านในมีบันไดเดินวนคุณผู้ชมสวยมาก379 ขั้นโอ้
แต่ทำไมว่าต้องฐานใหญ่แล้วก็ ปลายลี่ไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร เหตุผล
ถ้าจะสร้างบานอาจจะล้มลงมาไปเรื่อยๆคุณผู้ชม
การที่ฐานใหญ่แล้วก็หลิมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เป็นการระบายอากาศที่ดีที่สุดเมื่อก่อนเปิดให้คนเดินใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับเคยมีอยู่ปีหนึ่งฮะประมาณปี 1981 มีน้องนักเรียน
เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ก็เลยปิดไม่ให้เข้าแล้วข้างใน
ก็เลย ไม่นิยมให้คนขึ้นไปเดิน
ครับ
ก็เหมือนกับครั้งหนึ่งตอนเด็กๆอ่ะผมไปเดินขึ้นอย่างเงี้ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะแล้วเป็นบันไดเหล็กเนาะ
ที่ไหนเรียนเล่นที่ไหน
ในเจดีย์
ที่ดีที่ไหน
พระปฐมไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ยังเปิดให้เดินอยู่หรือเปล่านะ
นั่นสิเราไม่ได้ไปนานแล้วครับ
อันนี้ไม่ทราบเพราะว่านานมากผมเล่าเรื่องประมาณ 50-60 กว่าปีแล้วอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
60 กว่าปีแล้วผมว่าเดียวผมอยู่มานานเลย
นานอยู่กันอีกนานก็อยู่อีกนานคุณผู้ชมเนี่ยเดิน เที่ยวที่นี่เรื่องแรกคุณผู้ชมฮะอากาศดีมากอากาศ10 กว่าองศาสบายๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ในช่วงเย็นๆดูคนยังแน่นอยู่เลยนะฮะ
ใช่ ใช่
คนยังแน่นเดินกันสบายๆรอบๆสถานที่
แล้ว ยิ่ง เขาเปิดให้เราเข้าตอน6 โมงได้เนี่ยนะ
ครับ
พระอาทิตย์ตกปั๊บเย็นปุ๊บเลย
โอ้โห เหลือไม่มากแล้ว
ก็การอนุรักษ์ก็สำคัญ
ครับ เรื่องรักสำคัญคุณผู้ชมครับมาเที่ยวมีนาที่นี่รอบๆนี่มีพื้นที่สีเขียวรอบๆนะฮะกันไว้เต็มไปหมดแล้วก็มีการอนุรักษ์ไว้นะฮะเดินเล่นสบายๆเลยแล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่สมบัติของคนอินเดียอย่างเดียวแล้วกลายเป็นสมบัติของโลกไปแล้ว
เยอะมาก อืม ใช่ ของโลกไปแล้วใช่ไหมมรดกโลกนะ
ยูเนสโกขึ้นเป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมผ่านมาแวะมาเที่ยวเดลีถ่ายรูปที่นี่นะฮะนี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยนะคุณผู้ชมครับ
อืม แล้วถ้าจะให้ดีที่สุด
ครับ
มาเดือนมีนา
เพราะว่า
ชื่อเดียวกันไปเที่ยวต่อดีกว่าครับ
เอาไปเลยเหรอ คุณผู้ชมเดินเล่นสวยมากเชิญครับ นี่คือมื้อแรกของการมาเหยียบที่นี่ใช้คำนี้คุณผู้ชมฮะเราลงเครื่องนะฮะนั่งการบินไทยมาลงที่
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนี่คือเดลีแต่เราไม่อยู่ที่เดลีคุณผู้ชมฮะเราอยู่ที่นิวเดลีนี
อยู่ที่เดียวกันนะท่านผู้ชม
่ <laughs>
แปลว่าเป็นเมืองใหม่อยู่ใจกลางของเดลี
ใช่ ถูกขอบพระคุณครับนี่นักท่องเที่ยวกีบศักดิ์ยอดเยี่ยม
ใช่ไหม อ้าว
คือเดลีนี่เขาสร้างมาหลายต่อหลายพันปีคุณผู้ชมฮะอยู่มาสักพักใหญ่ๆสร้างเมืองใหม่เมืองอยู่เป็นไข่แดงเป็นหนึ่งในเขตของเดลีฮะเรียกว่านิวเดลีนี่อังกฤษเขามาสร้างก็เป็นหนึ่งเขตประมาณว่าเป็นห้วยขวางของกรุงเทพประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ดันเรียกว่านิวกรุงเทพประมาณนี้ก็คือนิวเดลีนะฮะตรงนี้อังกฤษเขามาดูแลแล้วเขาเริ่ม
ห่างกันมากเลยนะ อยู่ในเนี้ยใช่ นั่นแหละ อ่าฮะ อ่าฮะ
set up เมืองขึ้นมาเป็นเมืองที่สวยมากทันสมัยมากตอนนี้เราอยู่ที่นิวเดลีกับมื้อแรกของการมาเหยียบที่อินเดียคุณผู้ชมครับชวนคุณผู้ชมรับประทานอาหารอร่อยอร่อยอินเดียนี่โอ้โหที่นี่มีความหลากหลายในทุกๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องของอาหาร
ศาสนา
โอ้โหศาสนานี้เป็นที่เกิดศาสนาถึง6ศาสนาที่นี่โอ้โห ศาสนาหลักๆมาจากที่นี่เยอะแยะไปหมดเลยนั่นก็แปลว่าที่นี่มีความหลากหลายในทุกรูปแบบทีเดียวนะครับ
ผมดีใจมากเลยที่พี่เอ๋พาผมมาลงที่สนามบินที่ผม ได้ยินแต่ชื่อมา
นั่นเป็นบุคค
เกือบ 80 ขวบแล้วเนี่ย
ลสำคัญมากเนาะ
อินทิราคานธี
โอ้โหนี่เราเรียนประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเราจะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของตระกูลนี้นะฮะ
แล้วพี่เอ๋ก็อันนี้ต้องชมเขาเลยนะครับเขาได้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดของโลกมา6
ครับ
ปีติดต่อกัน
นี่คุณผู้ชมครับ
อินทิราคานธีแอร์พอร์ตเนี่ยจากนั้นมาถึงที่นี่ซีด้า
นี่เรามาที่ซีด้าคลับเฮาส์คุณผู้ชมครับตรงเนี้ยมีความเป็น international หน่อยต้องบอกอย่างนี้มาถึงที่นี่อินเดียก็ทำอาหารจีนได้นะคุณผู้ชมฮะ
ในร้านเดียวกันเนี่ยนะ
ในร้านเดียวกันก็มีอาหารจีนอยู่หลายหลายตัวไก่ผัดเต้าซี่พริกเกลือแบบนี้ก็มีนะฮะเรียบร้อยตรงนี้แถวๆนี้เป็นย่านจีนก่อนนะฮะมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมนี่แกงคุณนิรุตเล่าหน่อยแกงอะไรเอ่ย
กะหรี่ไก่
เราทานกับแป้งชนิดหนึ่งด้านนู้นฮะ
แป้งที่ไม่เร็วอ่ะ
ไม่เร็ว แป้งนานคุณผู้ชมใช่ไหม
เมื่อก่อนเลยเรียกโรตีโรตีกันตอนนี้เขามาทำใหม่เขาแปะกับโอ่งพี่เอ๋อธิบายหน่อย
คือสายแป้งคุณผู้ชมฮะถ้ามาอินเดียเนี่ยเขามีแป้งหลายชนิดทีเดียวทานเป็นอาหารแป้งนะคุณผู้ชมฮะคาร์โบไฮเดรตมีโรตีที่เรียกชื่อต่างๆกันออกไปหลายหลายต่อหลายแบบเลยทีเดียวฮะแต่ว่าถ้าเป็นนาน
โอ้โหเหนียวเหนียวมากโอ้โห ดูเลยครับ นานเนี่ยนาน
คำว่านานนี่คุณผู้ชมฮะ
เคี้ยวกันนาน
เป็นแป้งชนิดเดียวที่ไม่รวมกับโรตีเนื่องจากว่านานเนี่ย ใช้ระบบยีสต์ เหมือนแป้งพิซซ่าผมยังคล้ายๆกันนะฮะขอบพระคุณขอโทษครับขอบพระคุณครับ
ลองดูให้น้อยก่อนให้แต่น้อยก่อน
นี่ คุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นมื้อแรกที่เรามาถึง
ครับ เพิ่งมาถึง
นิวเดลีแล้วก็จะทานแกงกะหรี่ไก่เป็นมื้อแรกเนี่ยผม
แป้งนุ่ม
แค่ตักแค่นี้ ผมก็หอมเครื่องแกงแล้ว
หรือถ้าไม่ทานกับแป้งนานคุณผู้ชมฮะก็จะมีข้าวตัวหนึ่งนี่คือข้าวราสมาติกที่เม็ดจะยาวหน่อยคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเนื้อข้าวเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นเม็ดยาวนะฮะและราคาก็แพงด้วยตัวนี้นะฮะเป็นข้าวที่คุณผู้ชมมาแล้วน่าจะต้องลองรับประทานดูตัวเนื้อเขาร่วนนะฮะแต่ว่าอร่อยมากอ๋อ
เรามาเลี้ยงรุ่นกันที่นี่ไง
ตัวข้าวเนี่ย
อร่อยนะ อร่อยนะ
เวลาเจอ
กะหรี่เข้าไป น้ำแกงเข้าไป
เขาอุ้มแล้วก็นุ่มนึกถึงอิหร่านเลยเราไปอิหร่านเนี่ยเรา
นุ่ม ใช่ พี่เอ๋พาไปกินอย่างเงี้ยผมนึกว่าแข็ง
โอ้โหคุณผู้ชมตอนไปอิหร่านเนี่ยสนุกมาก
ผมนึกว่าแข็ง
เจอก็เจ้าข้าวแบบนี้เจอตลอดทางเลยแล้วก็อร่อยมาก
เพราะงั้นเราจะต้องทานกับข้าวหรือกับโรตีโรตีก็มีเค็มๆนะนานเนี่ยก็เลยเรียกว่านาน
ครับ
ถ้าโรตีจะไม่ค่อยเหนียว นี่เหนียวเคี้ยวนาน
อันนั้นเป็นคุณผู้ชมเป็นเคบับแกะนะฮะเพิ่งเข้ามาอินเดียเนี่ยสัก 200-300 ปีนี่มากับราชวงศ์ตะวันออกกลางราชวงศ์เมกุลเขาพาเรื่องการย่างแบบนี้มาด้วยพาการถนอมอาหารการย่อยโปรตีนเช่นการใช้โยเกิร์ตอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางราชวงศ์เมกุลพามานี่เป็นน้องแกะเราก็จะรับประทานกับน้ำจิ้มต่างๆ
ลองไม่นุ่ม
dip นะฮะ
ลองดูครับท่านผู้ชม เราไปไหนต้องลองดูจะได้รู้
นุ่ม
นุ่มมาก
นุ่มหอมอันนี้อร่อย
อร่อยเลยฮะไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นที่พี่เอ๋กลัวไม่มีกลิ่นแกะกลิ่นอะไรพวกนี้ที่รำคาญไม่มี
มื้อนี้ มีความสุขมากอ่ะ
เรามาเนี่ยเราต้อง
ได้ความอินเดียฮะ
ของบ้านเขาก่อนเราได้ ทดลองของบ้านเขาก่อนแล้วจากบ้านเขาเสร็จทีนี้เปลี่ยนจะพี่เอ๋จะพาไปเที่ยวไหน
ครับ แล้วก็มีจีน มีจีนมาเพื่อเผื่อเรายังปรับท้องไม่ทันก็มาลองพื้นไว้ให้เรียบร้อยนะฮะมีทุกอย่างมีหมี่ผัดมีอะไรเรียบร้อย
ไม่ทัน ลองดูก่อนดิ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ว่าไก่เต้าซี่เขาเป็นยังไง
คนไทยเราถ้าเกิดว่าเราหาอาหารไทยทานไม่ได้ต่างบ้านต่างเมืองสั่งอาหารจีนทานเป็นประเทศที่มีอาหารจีนถ้าไปอิหร่านเนี่ยไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนี่มาอินเดียก็เลยสั่งอาหารจีนให้คุณผู้ชมดูว่ามีอาหารจีนรับประทานนะ
ใช่ ลอง
เต้าซี่เลยนะ สุดยอดฮะ
ไม่เลวไม่เลวไม่ได้เจอไก่เลย
ไก่เต้าซี่แต่เป็นเห็ดเต้าซี่นะ
ผมก็เจอเห็ด
เคี้ยวแล้วเด้งเลยเห็ดนะคุณผู้ชมฮะ
คือหลายประเทศเขามีเห็ดที่แตกต่างกันไป อินเดียนี่เขาเรียกว่าเห็ดไก่เต้าซี่เขาแบบเข้มข้นนะ
นะใช้ได้น้ำซุปดีเลย
เค็มเค็มแล้วกลิ่นเต้าซี่เลยกลิ่นหมักดองเลย
ผมจะชอบเลยไก่หมาซี่เป็นเห็ดฮะ
คอตเทจชีสแล้วก็อันนี้เป็นอิตาเลียนจริงๆนะเพราะว่าเขาบาง
ครับ อิตาเลียนโนขอบคุณครับ
เนี่ยเขาบาง
ขอบคุณครับนี่คือแป้งตระกูลเดียวกับนานคุณผู้ชมฮะคือใช้
ก็
ระบบการใช้ยีสต์ให้มันขึ้นหน่อยมีรูโพรงแบบนี้นะครับ
เป็นไงอ่ะรสชาติ
มาตรฐาน เขามีเปรี้ยวๆด้วยมีอะไรดองๆอยู่ในนี้
คล้ายๆถั่ว เปรี้ยวๆหวานๆวัตถุดิบเขาอะ
วัตถุดิบดีเนื้อสัตว์ดีตัวชีสดีตัวแป้งก็ดีมาตรฐานนะอร่อยเลย
วัตถุดิบก็ดี อร่อย อร่อยเขาไม่ได้หนักไปทางมะเขือเทศอ่ะ
นี่คือมื้อแรกของการมาเที่ยวอินเดียคุณผู้ชมฮะเราจะอยู่อินเดียอยู่หลายวันทีเดียวเรื่องอาหารไม่ต้องห่วงสำหรับแฟนรายการรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนการมาเที่ยวอินเดียกับอาหารอินเดียมื้อนี้รสชาติเป็นไงฮะ
กินได้ครับ ที่สุดแล้ว
ซีด้าเปิดเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยฮะ
ในช่วงนี้เราขอพาคุณผู้ชมกลับเข้าสู่วันที่2ของนิวเดลีเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมและนี่คืออินเดียเกตหนึ่งในอนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียโดยอินเดียเกตถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1931 โดยสถาปนิกชื่อดังชาวอังกฤษเซอร์เอ็ดวิน ลูเทียน เพื่อรำลึกถึงทหารอินเดียกว่า 82,000 นาย ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามอัฟกันครั้งที่ 3 และยังได้มีการสลักชื่อผู้เสียสละไว้บนกำแพงหินทราย เพื่อรำลึกถึงเกียรติยศและความเสียสละอีกด้วย อินเดียเกตไม่ใช่แค่อนุสรณ์สถาน แต่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยม ทั้งครอบครัว เพื่อนฝูงและนักท่องเที่ยว ต่างก็มานั่งชมความงามท่ามกลางสวนสีเขียว และลมเย็นสบายๆแบบนี้ครับ และสถานที่ถัดไปที่เราจะพาคุณผู้ชมมา ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอินเดียเกตมากนัก กับอักระเซนกิบาโอลี บ่อน้ำโบราณ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียง โดยบ่อน้ำแห่งนี้ลึกถึง 60 เมตร มีขั้นบันไดมากถึง 108 ขั้น และแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ถูกประดับด้วยซุ้มโค้งอย่างปราณีต
พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่โบราณมากๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าใครสร้างใช้คำนี้เลยนะฮะ แต่ที่นี่เรียกว่าอุคราเซนกีบาโอลีนี
คงไม่ได้เกิดขึ้นมาเองหรอกเนาะ
่ มีการบันทึกว่าเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ท่านหนึ่งคืออาคาซาน
อัครเซน
ครับกษัตริย์ท่านนี้มีความชำนาญในการค้าขายท่านรักประชาชนของท่านมาก
อ่า อืม
ใครจะเข้ามาอยู่กับท่านเนี่ยท่านให้สตังค์ก้นถุงนะให้1เหรียญให้อิฐ1ก้อนไปสร้างบ้านสร้างช่องนี่
โอ้ โอ้โหก้นถุงก้นถุง
<laughs> นะครับก้นถุงก้นถุงแล้วอยู่มาหลายทศวรรษทีเดียวเขาบอกว่าที่นี่ประมาณสักทศวรรษน่าจะเป็นลูกหลานท่านสร้าง
โอ้ อืม
น่าจะเป็นศตวรรษที่ประมาณ14ที่สร้างขึ้นมานะครับแล้วมาถึงยุคของราชวงศ์โมกุลที่ศตวรรษที่17ก็มาบูรณะเพิ่มเติมที่นี่เป็นแหล่งน้ำโบราณนะฮะใช้สำหรับดูแลเก็บน้ำคุณผู้ชมใช้สำหรับเก็บน้ำนะฮะดูแล คนที่อยู่ในเมืองเวลามีใช่
อุปโภคบริโภคอ๋อหรือว่าเวลาที่
นะครับ
น้ำแล้งหรือว่ามีการต่อสู้กัน
ใช่ นั่นแหละใช่ใช่เหมือนที่เราไปตุรกีคุณนิรุตจำได้ไหม
อ๋อมีนะโอ้โห จำได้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 
ลงไปบ่อน้ำหลังๆแต่นั้นโรมันสร้างมี
โอ้ตอนนั้นใหญ่มาก
โอ้มีการส่งเข้าเมืองล้อมกี่ปีกี่ไม่เป็นอะไรเลย
ใช่โอ้โหอันนั้นใหญ่มากเป็นเมืองเลยเมืองบาดาล
ใช่
โอ
ที่นี่มีประมาณ3
้
step นะฮะมองไปดีๆจะมีประมาณ
อืม
3ล็อก3เลเวลนะครับ100กว่าขั้นคุณผู้ชมประมาณ103ขั้นนะครับ
เวลาเก็บน้ำเยอะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่หิน ใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิดน้ำแห้งไปก็ลงไปเรื่อยๆ
ถึงนี่เลย ลงไปเรื่อยเลย
เราก็เดินไปตักมาเรื่อยๆ
ใช่
พอขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาทำตันหมดเลยไง
ที่โด่งดังเพราะว่ามีการมาสร้างหนังมีหนังมาสร้างหลายเรื่องทีเดียวครับมีโซตานมูฟวี่แล้วก็มี PK นี่ก็เป็นหนังรุ่นใหม่และปี 2014
อ๋อ
เขามาถ่ายที่นี่ดังพอสมควรเลยมาค้นหาความเชื่อของมนุษย์อะไรแบบนี้ฮะน่าสนใจเลยตอนนี้น้ำก็ไม่ค่อยมีคุณผู้ชมดูฮะน้ำก็แต่ที่นี่คือไม่ได้ใช้น้ำแล้วแน่ๆนะฮะน้ำก็จะเป็นสีแบบนี้ก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะเกี่ยวกับที่นี่นะครับมานิวเดลีคุณผู้ชมฮะแวะมาดูความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ซึ่งบ่อน้ำซึ่งไม่แน่ใจว่าใครสร้างเลยนะใช้คำนี้
อืม
นะครับสร้างมาเมื่อไหร่ก็ยังแต่ว่าประมาณสักศตวรรษประมาณศตวรรษที่14โดยประมาณที่แจ้งแวะมาคุณผู้ชมสามารถมาได้ตั้งแต่เช้าๆ7 โมงเช้าก็เปิดแล้วฮะ6 โมงเย็นเขาปิด
เขาสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแล้วก็เป็นสิ่งถาวรให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้มาดูมาเห็นกัน
เป็นบันไดหินสวยงามมากนะคุณผู้ชมครับก็เราจะเจอนักศึกษานะฮะเอางานเอาหนังสือมานั่งอ่านก็มีนะฮะมานั่งทอดอารมณ์มองไปเรื่อยๆแล้วก็ลมเย็นทีเดียวตรงนี้นะมีบรรยากาศที่แปลกอีกบรรยากาศหนึ่งมีโอกาสแวะมาเที่ยวครับที่นี่ฮะอุกราเซนกีบาโฮลีครับกลางเมืองนิวเดลีครับ
ใช่
แล้วเรานั่งเลย สักครึ่งวันแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงนี้เย็นมากครับคุณผู้ชม
เสียงสบาย เย็นสบายจริง
เย็นสบายมาก
แล้วร่มตลอดดู
ฮะ
ไม้โบราณเนี่ยอยู่ข้างหลังโอ้โหบินเฉียวฟิวไปเลย
สวยมาก แล้วข้างๆล้อมรอบไปด้วยตึกรุ่นใหม่
สมัยใหม่เลยนะ
เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดู
อาคารสมัยใหม่เลยนะเป็นคอนโดร่วมกับคอนโดโอ้
ฮะ ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืมซับ
Subscribe
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Image Holiday อิลิทฮอลิเดย์